เพื่อก้าวเข้าสู่ เก้าแสน Subscribers พี่มายพี่นัทมีกิจกรรมแจกเสื้อ ชายเกิล บันนี่เดือนละหนึ่งตัว เพียงแค่ทำตามกติกาง่ายๆ โดยการคอมเมนต์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ใน Facebook พร้อมติด Hashtag Mind&Nat มาร่วมกิจกรรมด้วยกันเยอะๆนะคะ
มายแอนนัท
ชื่อโอ้โอ้ยตกลงมายังที่เดิมแบบไม่ต้องสืบ ชึบ เอิบ ตัวอะไรโผล่ขึ้นมา ชึบ ไปไหนเนี่ย จะตัวอะไรโผล่ขึ้นมาจากดิน เอาบันนี่เออเอา เอ๊ บันนี่มุดดินน่ะเอ๊ะฉันไปไหนแล้ว เอ๊ะเอ๊ะชึบเออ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 เจ๊จะจับ เอออย่ากระตัวตุ่นเลยเออ ชึบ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  เกมมาจะให้ชายก็มาเล่นจับตุ่นหรือเปล่าเนี่ย
เงียบ เงียบวาย
จับได้แล้วจับได้แล้วจับได้แล้ว
ก็โดนตีอะไรกันเนี่ย
เอ้า ฮ่านึกว่าเธอจะให้ฉันมาเล่นจับตัวตุ่นจับตัวกระต่ายว่าแต่มีอะไรที่แบบว่าอยู่ในดินได้อีกนอกจากกระต่ายกับตุ่น
ไม่มีแล้ว ทั้งผืนแผ่นดินนี้มีแค่บันนี่ตัวเดียวเพราะบันนี่ดำดินได้เงียบ
เธอเธอดำลงไปตรงนี้เธอจะโผล่มาตรงไหนเธอก็โผล่มาที่เดิม <laughs> จับได้ด้วยจับได้ด้วย เอ๊ะ
ใช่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 ฮ่า
เอ้ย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 ถอยไม่ได้เลยน่ะแขน
วับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 
ว้าว เออโอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยพอผิดที่พอผิดที่
พอผิดที่
ให้ตายเถอะ
เฮ้ย
เหนื่อยแล้วชายเกิล
ตลกน่ะ
แต่ว่าเมื่อกี้ที่ฉันดำลงไปนะฉันเห็นในท่อสีดำน่าจะเป็นท่อในเขาวงกตเลยสักอย่าง ฉันเห็นตัวอะไรสักอย่างวิ่งจุ๊ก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 เต็มไปหมดเลยนะไม่ใช่แค่ตัวเดียวด้วยนะ
เต็มไปหมดเลยเหรอว่าแต่ที่เธอเห็นมันพร้อมจะขึ้นมาข้างบนหรือเปล่าหรือมันก็คงอยู่ข้างใต้แค่นั้นแหละ
ไม่รู้แฮะเพราะฉันก็ดำไปทั่วนะ
เอ๊ะแต่ว่าถ้าเธอดำลงไปได้ไอตัวที่เธอเห็นมันก็ต้องดำขึ้นมาได้สิ
นั่นน่ะสิมันอาจจะมาทางรูที่บันดี้ ดำลงไปก็ได้ตายแล้วต้องรีบกลบ
อ๋อจริงด้วยเธอดำขุดดำไว้ดำขุดหลายจุดเลย
โผล่หลายจุดเลยเมื่อกี้เนี่ย กลบกลบใช้ก็ช่วยกลบเร็ว
เอากลบกลบกลบฉันจะรู้ไหมเนี่ยกลบกลบไปก่อนกลบไปก่อน
กลบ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 
ฉันกำลังช่วยฉันกำลังช่วยอยู่
กลบ กลบ โอ้
เออเออ
อะไรเหงหัว
เออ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 อยู่
อะไร
เอ๊ะ
ตัวอะไรนะ
ใช่ตัวนี้หรือเปล่าที่เธอเห็น
นี่น่าจะใช่นะ
เธอโอ้ยตกใจหมด
ไปไหนแล้ววาย โอ้ตกใจหมดอ้าช่วยด้วยช่วยด้วย
เย้ ยตายตายตายแล้ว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 ตายแล้
โอ้บันนี้จะโดนมันจัดการแล้วเนี่ย ว้ายชายเกิลเดสมอเรแล้วไง
ว
ช่วยด้วย
เย้
โอ้มันกระโดดได้ด้วย
ย
จะตอนนี้แหละเมื่อกี้ที่บันนี่เห็นวิ่งอยู่นะไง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 
เย้ ยมันไวมากมันไวมาก
วาย ว้าววาย
เย้ ย
เออ
โอ้ นี่มันเจ้าหนูดำดิน
นี่มันเจ้าหนูจิตริด
นี่ โอ้โอ้เธอบอกว่ามันมีอีกหลายตัวใช่ไหม
ใช่
ฉันก็ว่าชายเกิลน่าจะต้องหนีเข้าไปในเขาวงกตแล้วแหละบันนี่ฉันว่าเราต้องลักเข้าไปในเขาวงกตแล้วแหละเพราะว่าถ้าเราอยู่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ของหนูใช่ไหมที่มันผุดขึ้นมาได้นะที่เธอไปเจอน่ะ
อ่ะฉันขุดไว้เต็มไปหมดเลยแต่ด้านล่างมันน่าจะโผล่มาอีกแน่เลยฉันก็ตอนนี้มันอยู่ในน้ำจะไม่ได้เหรอรีบไปสิ
เอาไปสิ จะเป็นฝูงเลยเหรอ
เป็นฝูงเลยนี่มันมาเต็มไปเม็ดนี่ว้ายมันนี่โดนหลอนแล้ว
เยอะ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 ร้อนร้อนร้อนอุ้ยนี่ขนาดยังไม่เจอตัวมันนะเนี่ย
ไง ใช่โอ้ด้านหลังมันวิ่งมาแล้วชายเกิลวิ่งที่สันกำแพงก่อนเร็ว
เย้ย สันกำแพงต้องไปเชียงใหม่เลยเหรอโอ้โอ้ตกเลยนะจะไป
วายตัน
เออเอา
ชายเกิลนำต่อเลยเร็ว
เอาเจอเออออกมาเลยมาทางนี้มาทางนี้ทางนี้จะไม่ตัดโอ้ฉันได้ยินเสียงอะไรสักอย่างเร็ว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 
อ่าเสียงหนูจี๊ดจี๊ดไง
อ๋อใช่ใช่ใช่ มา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 หอคอยอยู่ข้างหน้านั่นแล้ว เฮ้ยเธอตามฉันอยู่ไหม
ตามอยู่ไปเร็วชายเกิล
โอเคโอเคโอเค เอาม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 า
อย่าหยุดถ้าหยุดเราจะไม่รอดหนูมันไม่มีอะไรกินมันต้องมากินเนื้อเราแน่เลยหนูมนุษย์ผี
โอ้ยจริงด้วยโอ้โอ้ตัดช่องนู้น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 เลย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 
แต่แต่แต่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ตามบันนี่มา
โอ้นี่ยังเชื่อเยอะตกใจโอ้โอ
ว้ายโดนหลอนอีกแล้ว โอ้ยเร็ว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 
้ โอ้ยนี่ยังโชคดีนะที่เธอไม่ได้ขุดหลุมในเขาวงกตด้วยน่ะ
เร็วเร็วเร็วไม่ขุดไม่ขุดจะขุดทำไมล่ะ
โอ้โอ
มันขุด้ไม่ได้มันนี่เป็นกระต่ายนะจะเอามือที่ไหนไปขุดหินล่ะ
โอ้จริงด้วย อ๋องั้นอยู่ในเขาวงกตแล้วอาจจะปลอดภัยก็ได้นะเออเออเฉินคาดคลาดกับเธอ โอ้เออเออเจอกันหอคอยนะ โอ้ใกล้ถึงหอคอยแล้วเราจะปลอดภัย ชึบถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว เข้าไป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  เสียงมันแอบหลอนเสียงแอบหลอนมาใกล้ๆเฮ้ย โอ้ย
เย้ชายเกิลในที่สุดพวกเราก็วิ่งมาถึงหอคอยจนได้
ขึ้นไปบนนี้ฉันว่าเราก็จะมองเห็นว่าหนูมันเยอะแค่ไหนที่เธอบอกว่าเยอะ
นี่ไงนี่ไงมันวิ่งไปตัวหนึ่งแล้วนี่โอ้มันกระโดดสูง
เย้ ย โอ้ย
โอ้มันปีนกำแพงได้ด้วยมันปีนมันปีน
เยอะเยอะ เยอะเยอะเออเออยิงสิยิงสิอย่ายืนรอดูมันเย้ย
ยิงสิยิงให้มันร่วง เปรี้ยง
โอ้ย
มันไม่ร่วงแต่มันนี่ร่วงเอง
เย้ยมันเป็นหนูมนุษย์ผ
ชายเกิลกระโดดลงมาเร็วให้มันปีนขึ้นไป
ี
อ้ายดีนะที่เรารอด
โอ้ชุบ เออ
<laughs> แล้วกระโดดมาสักก่อนนะ
ที่ใช
ให้ตายเถอะหลอนมากเลยโอ
เอ้ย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 โอ้
ทำไมมันเยอะจังเลยนะ
แต่สภาพหลอน มันปีนได้ด้วยนะ
ฉันก็ทำไงเดีย
เออ
มันได้ยินเสียงเต็มไปหมดเลยโอ้มันปีนกำแพงขึ้นมาแล้ว
เออ เอ้ยยิงมัน
มันปีนกำแพงอ้าโดนกระสวก
เย้ ย นี่แน่ โดนกระซวก แผนที่จะหนีมาหอคอยแล้วจะรอด เป็นไปไม่ได้แล้ว เออโอ้โอ้ชุโอ้ รอบนี้ตกมันหน้าเขาเออเออหน้าหอคอยเลยนะ ชายก็ว่า อย่างน้อยถ้าชายก็เข้าไปบนหอคอยถึงมันจะปีนได้แล้วถ้าชายก็สร้างบ้านไว้มันก็คงเข้ามาไม่ถึงตัวชายเกิลงั้นรีบขึ้นไปข้างบนก่อนว่าแต่ตอนเอ้ย เออ หนูดัก เออหนูดักแบบนี้ อ่ะก็ลงไปข้างล่างสิจะรออะไร ตายเธอมันหนูครองเมืองหนูครองเขาวงกตไปแล้ว ไอ้ ฉันก็ว่าเอาไงดีนะเอาไงดีอืม งั้นฉันก็ปีนขึ้นตรงนี้ก่อนละกัน อย่างน้อยจะได้พอมองเห็นอยู่บ้างว่ามันอยู่ตรงไหนกันอะเชื่อไปคือเออเออเออ นั่นก็หนู ในนั้นก็มีหนู เอ๊ะก็จะไปยังไงแบบให้มันไม่รู้ตัวอะเจิบ ตกลงมาข้างล่างอีกแล้ว โอ้โอ้ไปต่อโอ้ สร้างบ้านอ๋อฉันก็รู้แล้วงั้นฉันก็อยู่ในนี้ละกันแล้วก็เดี๋ยวจะสร้างบ้านไว้ตรงนี้เลยหวังมันคงทำอะไรไม่ได้ว่าแต่บันนี่เมื่อไหร่จะเกิดใหม่หรือบันนี่หลงอยู่ในเขาวงกตอยู่เนี่ย โอ้สร้างบ้านสร้างบ้านสร้างบ้านแป๊บ
ไงโอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วเฮ้ยมีตัวอะไรตามมาบ้างเนี่ยโอ้ยมีอะไรอยู่ในกระเป๋าออกไปหมดเลยนี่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 
อ่ะ เออ โอ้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 
โอ้ยตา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 ย โอ้ยโอเคน่าจะเรียบร้อยแล้วอาจารย์บายไอ้เอาวันนี้ออกไป
เอ้ ย
ออกไปออกไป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 ออกไปข้างนอก
โอ้โอ้โอ้ ฉันเองเธอจะตกใจอะไร
อ้าวใช้เข้าเองเหรอ
ใช่
มันวิ่งมาไล่บันนี่เต็มไปหมดเลยนะเมื่อกี้บันนี่ตกใจหมดน่าชายเกิลดูสิมันอยากกับจะพก
เออข้างบนข้างบนก็มีมันนะฉันฉันฉันเย้
เอ้ยมันลงมาแล้วตัวหนึ่ง
เย้ เย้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 
ขวางเอา ขวางไว้นี่แน่ ได้ไหมขวางได้ไหมเอ้ยมันคลานมันคลานมันคลานมาใจเก้าไว้
ได้โอ้ยมันพึ่ ง โอ้ยหนูผี
เอาหลังกัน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 ไว้
เจอ เย้ยมันพังลังโอ้ยเข้ามาอีกเป็นฝูงเป็นขยงเลย
ชายเก้าหนีแล้วมันกระโดดใหญ่เลยนะ
โอ้ยตกใจแทบแย่ นี่มันมนุษย์หนูผีชัดๆเจอเออเอออุ๊ยกระโดดเด้งดึงกันสนุกเลยนะ
ว้าว ลืมไปว่าบันนี่ตายแล้ว
เออเออเธอเอออุ๊ยตกใจ ตกใจนะพี่โตที่สเปรย์ออกมาทุกทีเลย ดูสิยังกับมันอยู่บนอะไรนะแทมเบอรีนเหรอเขาเรียกว่าอะไรฉันก็จำไม่ได้นะที่มันเด้งดึงเด้งดึงน่ะ
กระโดดใหญ่เลยนะ
อ๋อถ้ามันโดดแบบนี้เออถ้ามันโดดแบบนี้มันก็คงเด้งดึงเข้ามาหาชายก็ไม่ได้
ง่ายโอ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่าบันนี่ดูสิเย้ย เออ
โดนคว้าไม่รอดเหมือนกันนะชายเกิลเทิร์นนะ
เอ้ยคิดว่าจะรอดแล้วเชียว
เฮ้ยชายเกิลทำไงดีเราทำอะไรไม่ได้เลยนะ
ฉันรู้สึกเครียดกดดันมากเลยนะตอนอยู่นี้น่ะมันเป็นมนุษย์หนูผีที่น่ากลัวมาก
อุ้ยเธอจะไปเครียดอะไรวิธีการที่เราเครียดเนี่ยเราต้องให้คนอื่นเครียดแทนเราฉะนั้นแล้ว ทำหอคอยหนีดีกว่าหอคอยอเนกประสงค์
อ๋อโดเรมอนก็มา
ขึ้นสิแจ็คเกิลรออะไรล่ะ
เอาขึ้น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 ลิฟต์ขึ้นลิฟต์ โอเคเราจะปลอดภัย
เราจะปลอดภัยหายห่วง
ใช่เลยใช่เลยเพราะเราอยู่สูงมาก
สูงมากๆด้วย
เอ สูงระดับนี้มันคงขึ้นมาไม่ได้หรอกอ้าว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 
ว้า มาดีล่วงก่อนเลยนะ
เกิด ให้ตายเถอะ เออจะเกิดใหม่เร็ว
เกิดน่าจะไม่ทันแล้วแจ็คเกอร์มันออกมาเต็มเลยดูสิโอ
เย้ ยเย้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 ยเฮ
้ หอคอยแกว่ง้ ชายเกิลเธอต้องรอดนะ
ย ตา ยไม่รอดแล้วโอ้โอ้มันพังกระจุดกระเจิงกระจุยกระจา
ล่วง โอ้ให้ตายแต่มันเป็นหนูผีที่น่ากลัวที่สุดเท่าที่มันได้เคยเจอเลยนะว้าย
ย เย้ ยโอ้ ย โอ้